สวัสดีพี่น้อง สวัสดีย่ามสวยๆรอสิบายพี่น้อง มานำหาเพลง พิมพ์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วพอลืมมาค่าซื้อเกิบ ก็เลยลืมในเกิบแล้วก็มาลืมเพลงเจ้าของเขียนไว้ เพลงสาวขายข้าวจี แต่ว่าเพลงหนึ่งใครได้ส่งแล้ว
เลยพาพี่พาน้องแวะมาเที่ยว
มานี่ มาเบิ่งห่านเป่าเบิ่น สาวออมแอมกับเบาอิหยังอ่ะเบาไอ้บอยบ่ เพิ่นมาร้องเพลงที่เวทีนี่บุญคูณล้าน
เจ้าจะประกวดร้องเพลงบ่ ได้ประกวดร้องเพลงบ่เจ้าจะขึ้นร้องเพลงให้ข่อยได้เด้
บุญคูณล้านของอำเภอโน่น
อยายหนุ่ยอย่าทายข่อยนะ
อำเภอกุสุมพิสัย
เอาหนูถ่ายวิดีโอหนูอัดคลิปอยู่ค่ะ
โอ้ยพี่เดี๋ยวตี
ให้ร้องน้ำแน่ร้องมาได้
ได้นี่นะสมัครได้เด้อนี่
ลงน้ำแน่เด้อยายแหลมเด้อ
ได้ เดี๋ยวสิลงซื้อให้ประกวดร้องเพลงที่เจ้าสิร้องกิตติมศักดิ์น้องสิเชิญขึ้นร้องกิตติมศักดิ์ให้
กิติมาสักหยัง
หมายถึงว่าเชิญร้องก่อนแข่งขันไหม เชิญศิลปิน ของหมอหน่อยหมอลำสาวหน่อยเพชรบ้านแพงยายแหลม เพชรบ้านแพง ขึ้นร้องเปิดก่อนสิมีการแข่งขันเด้อเจ้าอยู่นี่แหละเดี๋ยวน้องสิเอิ้น
<laughs>
ยี่หลีได้อล่ะยายหนุ่ยถ่ายวิดีโอให้
เพิ่นมีรางวัลอยู่บ่
มีค่ะ
มีแต่ว่าเจ้าน่ะเป็นนักร้องกิตติมศักดิ์ขึ้นร้องโชว์
หรือเจ้าสิร้องประกวดก็ได้
ประกวดน้ำมวลล่ะ
ประกวดเดี๋ยวไปลงซื้อให้
อ๋อ
ประกวดเด้อ
จ้าจ้า
บอกกิตติมาสักรอประกวดละ
ประกวดเนาะสนะ
หาได้จัก
ใช่ประเภทประชาชนทั่วไปจ้าโอเคจ้าจ้า
ที่หนึ่งที่สอง ประชาชน
โอ้ยเพิ่นพี่น้อง
ซื้อเจ้าซื้อวางไหน เอาจังซื้ออีหลีสักวันหรือจังสีวงเล็บ
เอาซื้ออีหลีนี่บ่
จ้านายหยัง
สมบัติพิราจันทร์
พี่ลาจันทร์เป็นปะนายสมบัติพี่ลาจันทร์โอเคโอเค
สมบัติพิราจันทร์ อ้าว
อ้าวพี่น้องนี่มาพอน้อง
เอ ว
เชอรี่นะคะเอาสวัสดีก่อนพ่อแหลมมีช่องเหรอเด้เนี่ยสวัสดีพี่
ปัดบอกว่าที่ชมพู่แต่บ้านนี่
ค่ะเนี่ยแล้วมีช่อง
น้องก่อน
YouTube แม่น
เออ
ค่ะ
น้องเซอรี่
น้องเชอรี่นะคะ เชอรี่เพชรบ้านแพง
ทายาทของไอ้ กับแขกหลอด
ได้ ให้แม่นะ
ค่ะ
ได้กับได้เหรียญ
ลูกสาวแขกหลอด
ทายาทแขกหลอดเฮ็ดคอนรอนอยู่บ้านนี่
แขกหลอดเลยแขกหลอด
แขกหลอดอันนั้นละ
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งงานจะข้าวเนาะค่ะ
แฟนเอสุปตาละ
แล้วพ่อเพิ่นสิมาประกวดร้องเพลงค่ะ
แฟนเขาเพิ่นบอกให้ย่างไปหาผู้เฒ่า
เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปจะข้าวก่อนเด้อ
จ้า
สมบัติอะไรนะ
พี่
สมบัติพิราจันทร์
สมบัติพี่ราจัน
น้องเชอรี่ค่ะน้องเชอรี่
เดี๋ยวบอกว่าเยลี่ไปเชียร์
อ่ะแต่แล้วสิจะประกวดร้องเพลง
ประกวดด้วยกันแล้ว
เออ
<laughs>
หนูก็ลงคือกัน
เออสิบ่แพ้น้องเชอรี่บ่บัดนี้
เจ้
เออไผเป็นไผบัดนี้ตากับหลาน
<laughs> ได้ยังรางวัลได้บุตัดสินมื้อนี้ได้รางวัลมื้อนี้บ่
ได้จ้ะแต่สิ มาสุปี
โอ
เชอรี่ร้องเพ้ลงหยังลูกมานี่
หนูจะร้องเพลงทวงรักฝากลม
ทวงรักฝากลมถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว
ไปบอกเพลงมาเนี่ย
น้องเชอรี่เพิ่นก็สิลงประกวด
ไปบอกเพลงมานำ
นี่ค่ะ
มีช่อง YouTube
<laughs>
เขาปิดรับสมัครตั้งเที่ยงแล้วให้เจ้าขึ้นร้องโชคกิติศักดิ์
เรา เอาเศร้าแล้ว
เที่ยงเขาปิดรับสมัครแล้ว
นักร้องหลาย
ได้เว้ย
นักร้องหลายพวกเราเจ้าหยุดงานเนาะ
เริ่มจะปะได้บัด
บ่ายโมงเนี่ยครับตอนนี้เท่าไหร่น้อยเนี่ยนะครับ
เริ่มแล้ว เจ้าอยู่แถวนี้ล่ะเดี๋ยวรอกิติศักดิ์
เดี๋ยวให้พิธีกรให้พิธีกรเรียกแขกเลย
พิธีกรเชิญ
เนาะ ให้แล้ว
เบิร์ดซิดค่ะยายแหลมเบิร์ดซิดว่าสิประกวดร้องเพลงเพิ่นเขาปิดรับสมัครแล้วค่ะ
ขอกระดาษเปล่าเนี่ยสิ สิเขียนเพลง พิมพ์เพลงไว้แล้วมันมาซื้อเกิบมาตั้งมันไว้ เพลงปากกา เพลง สาวขายของจี
โอ้ เจ้าเขียนขายอยู่เลยเดี๋ยวเขามาอยู่
เพิ่นมาจากกรุงเทพเลยบู จากแม่ก็บ่รู้แม่บ่ทันได้หาไผเลย
ขอสิ เขียนสิ เขียนเป็นที่ไม้ทะเล
กระดาษกระดาษ
ขอกระดาษทั้งปีมันทั้งรถทั้งมัน
เป็นแผ่นเลย
เป็นแผ่น บ่แม่นเพลงสาวขาวค่ะเพิ่นนึกว่าพ่อสิร้องเพลงสาวขายข้าวจี่บ่แม่นเราสิไปเขียนเพลง
ร้องเพลงไง โอ้เพลงอื่นที่ร้องหรือพี่
เพลงสีร้องกับเพลงหยังพี่
ถ้าเพลงละสองเพลงบ่
เพลงเดียว ไม่ เอาเพลงที่เจ้าของร้องได้เด้อร้องบ่ได้อยากอายคนเด้
ว่าไงลูก ชั้นบนลูกชั้นสองเด้อชั้นสองชั้นสอง
น้ำตาหล่นที่โคราช
ได้ลูกได้
ขึ้นไปชั้นสองเลย
บอกกรรมการเขา
รายงานตัวร้องเพลงมันวะ รับชั้นสองอ่ะลูกไปรายงานตัวคุณ
สมบัติที่ราจัน
ขึ้นไปชั้นสองชั้นสองอ่ะ
ยายแหลมนั่นละยายแหลม
สมบัติกีฬายังก่อน
ที่ราจัน
ที่ราจัน
ยายแหลมเนาะ
ยายแหลมเพชรบ้านแพง
ไปสิพาพี่พาน้องไปย่างเบิ่งงานเหมือนกัน นี่น้องเชอรี่เพิ่นก็สิประกวดเนาะค่ะ
ที่นั่นพ่อไป
บ่มา สาวๆมาขอถ่ายรูป
ผู้แข่งขันประมาณ60กว่าคน
ท่านพ่อไป
บ่ไปเยี่ยมชมซุ่มคุณก่อนป้าคุณ ไปซุ่มเสื้อสาดเพิ่นแหม่ แดดแห้งพี่น้อง เอายางออกก่อนได้ไหมล่ะ มา นี่ไปอบต.หนองบอนนี่
น้องบอน
นี่ ของดียินดีต้อนรับนี่อันนี้อบต.หนองบอนเนาะค่ะ คุณแม่อันนี้สวัสดีค่ะ คุณแม่ อันนี้ เป็นโอท็อปบ่ค่ะเนี่ย
ค่ะเป็นโอท็อปค่ะ
ถามเพิ่นติล่ะของตำบลใดอีหยังยังไง
ของบ้านไหนแน่เนาะของ
ของบอนจ้าตำบลหนองบอน มาคือคนแหลมแท้
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
นี่โอท็อปค่ะ
ปัดเปิดหน้าออกจังหูว่า พ่อใหญ่แหลม
เออ
เปิดหน้าออกจังหูจักว่าพ่อใหญ่แหลม
คุณแม่ฝากเบอร์ได้เด้อค่ะ เพื่อ FC เพิ่น
มาคือใหญ่แหลมแต่วันนี้
เพื่อ FC เพิ่นสนใจเพิ่นสั่งซื้อฝากเบอร์ได้เลยค่ะ
จ้า
ฝากเบอร์ได้เลยค่ะ ช่อง
พุ่นหัวหน้าทีม
อ๋อค่ะ
มาซื้อสาดจักผืนเนี่ยเว้ย
ค่ะค่ะ มานั่งที่ คุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องยายแหลมลำเพลิน Official เด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า
คุณแม่อันนี้เป็นโอท็อปบ่ค่ะ
ว่าจังไหนค่ะ
ฝากเลยเด้อ
โอท็อปค่ะ
ค่ะหนูอยากให้คุณแม่ฝากเบอร์เพื่อมี
กดติดตามกดตะไคร้ให้เด้อ
FC เพิ่นสนใจ
โอ้เบอร์เขียนให้นะ
สินค้านะคะ
ยายแหลม
ไป
เขียนเบอร์ให้นะ
สาม
บ่แม่บอกเลย
เอาละ
แม่บอกเลย
โอ้บอก
บอกคุณเดียวหนูไปทายผุนแม่บอกเลยสินค้าแม่นะ
ยายแหลมลำเพลิน
นี่ ค่ะ
ยายแหลม
นี่
แล้วสิเป็นรับ
Official
นี่ค่ะสินค้า
จ้า
อันนี้ไม่ยัง
มันเป็นผ้าปู ฟองน้ำ ปูฟองน้ำ
อ่า ค่ะ
โอท็อปของบ้านหนองบอน อำเภอโกสุมของแม่สำรวย
อืม ค่ะ
แม่สำรวยสังขพัฒน์
อ๋อพี่น้อง
ตะกี้พ่อใหญ่เสิร์ชกะล้ำอยู่ได้ล่ะ
สินค้าของบ้านหนองบอนเนาะพี่น้องเป็นสินค้าโอท็อป
ยับใกล้ๆกัน
ข้าโอท็อป
สินค้าโอท็อปราคานั่น
ราคาพอฟัง
บ่ บ่ถือบ่แพง
จ้าบ่ถือบ่แพง
พอไปพอมา
เพราะว่ามันเป็นต้นฉบับ
เออ
ฮะ
ไหลกับปลูกเอง ตำเอง
โอ้ลงทุนเอง
ลงทุนเอง
เฮ็ดเองหมด
เฮ็ดเองเบิดถูแนวแม่ค่ะ
โอ้กินกันนี้
อุ้ยเก่งตัวพ่อ
คุณแม่ฝากเบอร์ใดเลยค่ะ
เก่งคัก
เพื่อมีผู้ใดสนใจค่ะ
เอา 097
นี่เด้อค่ะ
เอาผู้ติดต่อเด้อ097
204
204
6869
6869
ติดต่อแม่สำรวยสังกพัฒน์
ติดต่อแม่ สำรวยเด้อ
จ้า
ค่ะ
แม่สำรวยเป็นโปรดิวเซอร์
ค่ะ
เป็นบริเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์
ค่ะ
ติดต่อมาเลยใครอยากได้
ค่ะเป็น
ยายแหลมเป็นบริษัท
ของจาก
จ้าย่าแหลมเป็นบริษัท
เป็นเสื้อทอจาก
มีแต่ผู้สาวทำน้อยพี่น้องมาขาย
ทอค่ะ
เมื่อนะจ้าค่ะคือบ่มาตำเขาลีลา
เอ็นมาตำ
แล้วก็
ที่ตำเขาลีลามือน่ะ
ตามเขายังก็
ตำเขาลีลา ก็ทีมนี้แหละ
ลีลาบ่ว่าลีลาดิลีลา
มาลีลาเด้อมื้ออื่นน่ะ มาลีลาน้ำเนเด้อ
ป้า
มาลีลาเด้อ
ขอบคุณคุณแม่สำรวยนะคะป้าไปหมอง
มาเชียร์
จ้าจ้า
อื่นไปอันอื่นนะ
เอาขอบคุณ
ตำเขาลีลา
แม่สำรวยเด้อ พ่อไป
บอกไปหมองใหม่ก่อน
โอ้
ตำบลวังยาว
โอ้โอ้
สีดาตำบลวังยาว
ปาด
มันยายแหลม <laughs> ไม่
โอ้ มาพี่แนวโอ้ยมักจะได้ของสิ
คน เพิ่นพ่อละ เพิ่นพ่อละค่ะ
ป้าสะอื้อใจเลย
ไปถ่ายรูปคู่ไป
ไปเด็กหน่อยบ้านน้องบอน
คู่เพิ่นได้ที่นั่น
ฮะ
เพิ่น
ว้าแขนดีให้ แขนบ้านน้องบอนเนี่ยนะ
โอ้ แฟนคลับพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ใช่ล่ะ
แฟนครับ
แฟนคลับเจ้าเอิ้นมานี่แน่พ่อนะ
ฮะ เออเดี๋ยว
ไปปุ่นเจ้าย่าน
เดี๋ยวสัมภาษณ์กับบ้านน้อง
ให้สัมภาษณ์พวกนี้ก่อนนี่
เจ้ากินข้าวกับหยังเตี้ย
โอ้ยน้องสาวยายนุ่ยตัวนี้
เบิ่งมันแขนแล้วเบิ่งไป
พี่น้องเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
แขน
อยู่บ้านไหนล่ะนี่
น้องบอนจ้า
บ้านน้องบอนจ้า
บ้านน้องบอนด้วยกัน
จ้า
โอ้ยเจ้าของคนอยู่ไสมื้อนี่อยู่เฮียน
เจ้าของคน
บ่มีจ้ะ
แต่ของคนบ่มี
ฮะ โอ้ยนางเอ้ย
ตายก้าอกนี่แหละตายก้าอกเลย
โอ้ย
เป็นพี่เป็นน้องกันรอด
หากจะตายก็ขอให้ตายข้าอก ถ้าหากจะตกก็ขอให้ตกเครื่องบินตาย ป้าที่ผมอยู่สายละเอียดอยู่เลย
อยู่หมู่หนึ่ง
อยู่ในบ้านเหรอจ๊ะ
โอ้บ่อยู่ท้องบ่ได้อยู่ท้องหน้าบ่
ไม่ใช่แหลม
บ่บ่จ้ะบ่บ่
คนมาโฆษณาขายน้ำอ้อยให้เนี่ยพะนั่น
ตลาดห้วยกำลังโฆษณาขาย
นี่อันนี้
ขายคนอยู่ไหมเนาะ
นี่เนี่ยน้ำอ้อยมาได้ใส่นี่เพิ่น
ขายคนอยู่
ห้ามเด้อนี่เด้อของยายแหลมเด้อนี่
บ่ไปใส่เราจองแล้วบัดนี้
ไปมองไหนมีแต่มองแกนแกนมาบ่มี
ผูกขาดแล้ว เฮียนอยู่ทางไหนเนาะ
มันไม่รอดนั่นน่ะอยู่หมู่หนึ่ง อยู่หมู่หนึ่งจ้ะ ที่หนึ่งกลุ่มตะเวนตก
เพิ่นว่า ถามเพิ่นว่าเฮียนอยู่ไสอยู่ในบ้านเพิ่นน่ะ
กำนันเก่าตะกี้
มันก็แม่นั่นล่ะ
เยี่ยมเยียนพยกำนันเก่า
มาอยู่บ้านก็อยู่ท้องนาฮะ
เยี่ยมเยียนพยกำนันเก่า
ยังเป็นสาวอยู่ซั่นบ่
จ้า
ไปไปหมองไม้ก่อนป้าเดี๋ยวให้มันได้คลิปก่อน
สาวอยู่
เอาใหญ่ปานมันมีผัว
ไปให้มันได้คลิปก่อนมา
เล็กน้อยผัวทุกข์
บ่มีดอกผัวมันตายผัวมันทุกข์
ป้าไปทางพุ่นก่อน
ผัวบ่มีผัวมันตก
ไปทางพุ่นก่อนเนี่ยมันได้คลิปก่อนมามันสิฮอดเวลา
ซื้อว่าจังไดบุนี่
แก้วแก้วว่ามีนี่ล่ะเมียงานอบต
โอ้ย
เมียงานอบต มันไว้รอดเย่แหลมมันเลย มันไหม
เอาเบอร์โทรก่อนหน่อย
เออ
ปาด ปัดโทปัดโท
เอา
เอาก็มันก็อยู่ในอันเดียวกันตัวเดียวสิเอาอีหยังเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายครับพี่น้องชาวโกสุมพิสัยผู้น่ารักทุกคนครับ
เพิ่นสิร้องเพลงแล้ว ไปถ่ายคลิปมันก่อน
บอกแม่
ช่วงบ่ายวันนี้เรามีนัดกัน เราจะมาดูซิว่าคนอำเภอโกสุมพิสัยนี่ใครจะเสียงดีกว่ากัน
เพิ่น มีรายการขอเบอร์โทรกันแล้วค่ะ
นะครับ นั่นก็คือการประกวดร้องเพลง3ประเภทด้วยกันนะครับ
089ค่ะ 712จ้ะ
ขอเบอร์โทรผู้สาวเห็นผู้สาวแล้วอยู่จังมั่งล่ะพี่น้อง
นะครับ 3 ประเภทด้วยกันก็คือประเภทที่1ประชาชนทั่วไป นะครับประเภทนี้เนี่ยปีที่แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดา ปีนี้ก็บอกว่าโอ้โหไม่แพ้แน่นอน
เดี๋ ยวมาค่ะไปไทย
ประเภทที่2ครับและร้องประกวดอันดับที่2 เนี่ยก็คือประเภทของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เอามาแล้วแล้วเถอะ
นะครับแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนันนะครับและ ประเภทสุดท้ายก็คือประเภทท้องถิ่น ก็คือท่านนายก ท่านสอบต.
เดี๋ยวย่างไปถับไปปิดค่ลิปผุด
ตางๆเหล่านี้นะครับนั่นคือประเภทที่ 3 ดังนั้นแล้ว
คือมาไปเขาบอกไปหาอยู่
เอาเข้าคลิปมัน
นักร้องที่จะขึ้นบนเวทีนี้ก่อนก็คือประเภทประชาชนทั่วไป
ย่างก่อนย่าง เทศบาลโกสุมพิสัยค่ะ
นะครับประชาชนทั่วไปดังนั้นนะครับดังนั้น จึงอยากจะให้นักร้องประเภทประชาชนทั่วไปนี่นะครับให้ท่านเข้ามาอยู่ใกล้ๆโดยเฉพาะแล้วนะครับ
มา
อยู่ที่เต็นท์อำนวยการนะครับเต็นท์คณะกรรมการตัดสินนี่นะครับ เต็นท์ฝั่งขวาของ เวทีนะครับของพิธีกรให้มารวมอยู่ตรงนี้นะครับประเภทประชาชนทั่วไปนะครับ เชิญครับเชิญ และก็กองเชียร์ที่รักทั้งหลาย เร่เข้ามาสิจ้า
มักแตงโมคุ้มไหนดิ
เพราะว่ากองเชียร์นี่มีความหมายอย่างมากเลย
แตงโมเขาเอาไล่ตำบลเขาเอาไล่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณกนกพร
ใช่เรารู้นะคะเพราะว่ากองเชียร์นะคะ
เผาไร่เผาไร่เผาไร่กันหรอ
ดอกไม้
ใช่
100 มีความหมาย
คือ1 คะแนน
อ๋อเผาไร่ก่อน
เป็นคะแนนให้กับผู้เข้าประกวด
ใช่
ไป
นั่นเอง
ปิดคลิปปุ่น
นี่คือขวัญใจ
ไป
ใช
ประชาชน
ปิดคลิป่ เดี๋ยวเขาจบอยู่นี่พอดี
ไม่ใช่นักร้องเสียงดีที่สุดนะครับเป็นขวัญใจประชาชนถ้านักร้องคนไหนสามารถเรียกดอกไม้จากแฟนๆได้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทขวัญใจประชาชน
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เอาปิดคลิปมองนี้เลย
บางพี่น้องบางท่านมาเชียร์ลูกหลานของท่าน
อันนี้
ครับ
แต่ว่าไม่อยากซื้อดอกไม้
ยังคุ้มเขา
เพราะ
ไปยืน
อยากเอา
ว่ากลัว
จังผีติละ
เงินให้
โอ้
แต่ถ้าสมมติให้
อันนี้กองเขายังก็เขาคุณ
20 บาทเราไปคิดเป็น1
บุญ
ล้าน
คะแนน
เขาคุณล้านเพิ่นค่ะ
ให้ 100 บาทเราคิด
เขาคุณล้านของพี่น้อง
5 คะแนน
อำเภอโกสุมพิสั
ท่าน
อำเภอ
ย
รู้ไหมครับเงินที่ท่านเอามาทิปนักร้องลูกหลานนั้นเงินจะเอากลับไปที่ดอกไม้นะ
กุสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญ
คูณล้าน
ครับ
ใช่
เฮ็ดบุญไอ้
เพราะเราคิดเป็นคะแนน
ค่ะ
บุญคูณล้าน
ดอกไม้
บุญคุณล้านบุญคุณล้าน
ดังนั้นแล้วท่านไม่ต้องเอาเงินสดมาให้ลูกหลานบนเวที
เขาแล้ว ประเภทนี้เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะแต่พอแต่แม่เพิ่น
นะเข้าใจนะครับกองเชียร์ครับ ท่านเอาเงินสดของท่านไปซื้อ
เอา
เปรียบว่า
ดอกไม้ครับ
สิย่างมานำหยังล่ะบัดนี้
มันจะเป็นคะแนน
มันเป็นประเภทนี
มันต้องไม่ต้องเสียเว้ลาไม่ต้องเสียเวลา
คือว่า
เพราะว่าถ้าเอาเงินสดมาให้ลูกหลานคนร้องเพลงเนี่ย
ยังก็
เอาสำหรับคลิปนี้
กรรมการก็จะเอาเงินไปซื้อดอกไม้มาเป็นของลูกหลานอยู่ดี
เอา
เดี๋ยว
นะ
อันนี้
ปิดคลิปเร็ว
คุณแว่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
บุญคุณล้านของอำเภอกุสุมพิสัยจังหวัด
ครับ
ท่านใดมีความประสงค์อยากพา
มหาสารคาม เฮ็ดตามประเพณีพ่อแม่พาเฮ็ดมาพี่น้อง
เด็กๆหรือคนมีความที่การอยากระบายสี
เพิ่นเอิ้นไอ้ดำไอ้อิหยังก็
นะคะเชิญที่หน้าอนุสาวรีย์พิพิธ
สืบสาน วัฒนธรรมนี่
ตรงนั้นมีกิจกรรมระบายสีของ
แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมา
ใช
ลูกหลานเด็กๆเยาวชนนักเรียน
่ค่ะ
เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ เป็นแข่งกันด้วยไหม
คุ้มเขาใหญ่
แข่งค่ะแข่ง
แข่งมีรางวัลด้วยใช่ไหมโอ้โหไปเลยครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เท่านี้สักวันยายแหลมจะไปขึ้นเวที
พี่น้องที่พาลูกพาหลานซึ่งเป็นนักเรียนนะครับไปแข่งขันการระบายสี
เป็นนักร้องกินน้ำ
เป็นนักร้องรับ
วาดรูปวาด
ภาษา
เชิญ
ภาพที่หน้าองค์พระสุนทรพินิจ
มื้อนี้พี่น้อง
ใช่
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ครับเท่านี้สักวันติดตาม
ทีนี้ อะไรอีกอ่ะ
คลิปต่อไป
คลิปหน้าพี่น้อง
เราก็
สำหรับคลิปนี้คำว่า
พอเราจะเข้าสู่กระบวนการในการเริ่มแข่ง
สำบายดีสำบีใด
ครับ
สวัสดีค่ะ
เราก็